Click for Tricks by พี่บ๊อบ ร่วมสร้างพลังสมองโดยมอวิต้าจาก Nature Gift
สวัสดีครับน้องๆครับกลับมาพบกับ Click for Trick กันเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ครับพี่บ๊อบก็จะนำเอาเทคนิคการคิดเลขเร็วมาให้น้องๆได้เรียนรู้กันนะครับเรียนได้ตั้งแต่ระดับประถมถึงมัธยมเลยนะครับใครที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็สามารถเรียนได้หรือแม้กระทั่งใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ครับแล้วรับรองว่าโดน โดนคือว่าเร็วแน่นอนนะฮะอ้าววันนี้ครับมาสอนเทคนิคการคิดเลขเร็วแบบที่ หลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนะฮะแต่จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้คนพลาดกันเยอะนั่นคือการลบนั่นเองพี่บ๊อบสอนเทคนิคการลบไปเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้มาอีกเทคนิคหนึ่งครับซึ่งเป็นสุดท้ายแล้วครับภาคพิเศษของการลบเลขเร็วที่ไม่มีผิดนะครับภาคพิเศษในที่นี้คือสามารถเอาไปใช้ได้ในทุกรูปแบบเลยและคราวนี้เนี่ยถ้าเจอเลขลบเมื่อไหร่แล้วเราก็เอาเทคนิคแบบนี้ไปใช้ไม่พลาดแน่นอนครับแต่จะทำให้น้องคิดเลขเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นด้วยมาดูกันนะครับเริ่มจาก
Okay.
เช่นเคยครับพี่บ๊อบก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะฮะตัวอย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ยเลขลบเยอะๆอย่างเช่น ห้าพัน กว่าลบ สี่พัน กว่านะครับถ้าน้องจะคิดก็น้องหลายคนก็จะตั้งตั้งลบกันธรรมดานะครับอ้าวมาดูก่อนแล้วกันถ้าสมมติตั้งลบพี่บ๊อบจะทำยังไงบ้างพี่บ๊อบก็จะเอา สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก มาวางไว้ด้านล่างครับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับจากนั้นเอามาลบกันครับหลักหน่วยลบหลักหน่วยครับหลักหน่วยลบหลักหน่วยเอาแปดลบหกในนี้ได้สองถูกไหมแปดลบหกได้สองเจ็ดลบแปดลบไม่ได้ถูกไหมพอเจ็ดลบแปดไม่ได้ก็ต้องยืมหลักหน้ามานะครับก็ยืมหลักหน้ามาตรงนี้ก็เหลือสองครับยืมหลักหน้ามาตรงนี้ก็เลยเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบแปดอันนี้ลบได้ละสิบเจ็ดลบแปดเหลือเหลือเก้าครับโอเคไหมต่อมาครับสองลบหนึ่ง
Okay.
สองลบหนึ่งเหลือเหลือหนึ่งครับห้าลบสี่ก็เหลือหนึ่งครับและคำตอบก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หลายคนก็จะทำแบบนี้แหละครับเวลาลบคือถ้าตัวไหนหลักไหนลบไม่พอแล้วก็ไปยืมหลักหน้ามาเพื่อทำการ ทำให้มันมากกว่าเก้าหรือว่าเป็นสิบกว่าๆนั่นเองนะครับสิบกว่าๆลบอะไรยังไงลบเลขหลักเดียวยังไงก็ลบได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าหลักหน้ายืมมาแล้วด้านหน้าเกิดไม่พออีกก็ต้องยืมถัดไปอีกยืมถัดไปอีกซึ่งแบบนี้แหละครับอาจจะทำให้หลายคนสับสนแล้วเวลายืมมานะครับตัวเลขก็เยอะๆลบก็ยากหน่อยนะฮะอ่ะมาดูข้อต่อมา เจอหลักแบบนี้บ้างล่ะเอา สองหมื่นหนึ่งพันหกสิบเก้า ลบ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับมาดูพี่อ๊อฟก็ตั้งเลยครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ อยู่ด้านล่างนะครับและจากนั้นก็ลบกันเก้าลบสี่ไม่มีปัญหาเหลือห้าถูกไหมครับ หลักหน่วยเหลือห้าแน่นอนหกลบเจ็ดมีปัญหาแล้วครับหกลบเจ็ดลบไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าหกน้อยกว่าเจ็ดดังนั้นต้องยืมมาครับด้านหน้าเป็นศูนย์โอ้โห เจอด้านหน้าเป็นศูนย์ยืมเลขศูนย์มาได้ไหมเลขศูนย์ไม่มีค่ายืมไม่ได้ครับก็ต้องไปยืมหลักหน้ามาอีกนี่แหละครับความยากของมันจะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับเจอด้านหน้าเป็นหนึ่งครับเอายืมหนึ่งมาครับหนึ่งเหลือเหลือศูนย์ครับตรงนี้มาเป็นสิบนะครับยืมหนึ่งมาทำให้พจน์นี้ได้สิบนะครับหลักร้อยเป็นสิบยืมมาครับเป็นเหลือเก้าครับตรงนี้เป็นสิบหกแทนนะครับสิบหกลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ครับสิบหกลบเจ็ดก็เหลือเหลือเก้า เก้าลบแปดเหลือเหลือหนึ่งเอาอีกแล้วครับเก้าลบศูนย์ลบไม่ได้ต้องยืมหลักหน้ามาครับก็ไปยืมสองมาครับตรงนี้ก็เป็นสิบ สองก็เลยเหลือหนึ่ง สิบลบเก้าเหลือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อ่ะคราวนี้มาเช็คคำตอบกันนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถูกต้องด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าเวลาลบแบบนี้มันต้องยืมแล้วยืมอีกยืมแล้วยืมอีกเจอแบบนี้เมื่อไหร่เราก็อาจจะผิดพลาดได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเวลาเรายืมมาเราอาจจะลืมตัดลบบ้างลืมอาจอาจจะลบไปแล้วผิดพลาดบ้างคราวนี้มาดูตัวอย่างสุดท้ายกันบ้างครับตัวอย่างสุดท้าย สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ลบ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบห้า ถ้าเป็นแบบนี้แล้วปุ๊บออกมาคำตอบครับไม่อยากตั้งลบแล้วเพราะว่าได้คำตอบคือ สามพันเก้าร้อยสี่สิบหก สังเกตนะครับตัวไหนที่ ต้องยืมตัวหน้ามาบ้างครับหลักสุดท้ายครับหนึ่งกับห้าโอ้โหนี่ยืมเลยนะฮะเพราะว่าหนึ่งลบห้าไม่ได้ถูกไหมฮะหกลบหนึ่งได้นะครับเจ็ดลบแปดอันนี้ก็ลบไม่ได้ฮะเพราะว่าเจ็ดร้อยกับแปดร้อย เจ็ดร้อยน้อยกว่าก็ต้องยืมหลักหน้ามาอีกนะครับแบบนี้เป็นต้นมันต้องยืมหลายซ้ำหลายซ้อนส่วนตัวอย่างสุดท้ายครับคราวนี้เอาเยอะๆกันบ้างนะครับน้องๆระดับประถมหรือว่าระดับมัธยมเจอกันบ่อยครับ เลขมหาศาล อันนี้ทดสอบการทำความเข้าใจกับการลบและที่สำคัญนะครับทดสอบการลบเลขเร็วด้วยตัวนี้ครับหนึ่งแสนกว่าครับลบหนึ่งแสนกว่าเหมือนกันครับคำตอบออกมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาล่ะง่ายๆเลยครับพี่บ๊อบบอกว่าจากนี้ไปนะครับจะลบเลขแบบไม่มีผิดแล้วก็เร็วด้วยนะครับเพราะเราจะใช้เทคนิคดังต่อไปนี้ครับ เทคนิคที่ว่าคือข้อแรกครับตรวจสอบตำแหน่งของตัวตั้งที่น้อยกว่าตัวลบ ตัวตั้งคืออยู่ด้านหน้าถูกไหมฮะเอาเป็นตัวตั้งตัวลบก็คือเอามาลบด้านล่างถูกไหมครับตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบตำแหน่งไหนพอเจอเรียบร้อยแล้วปุ๊บมาดูครับแยกตัวตั้งใหม่ครับแยกตัวตั้งใหม่จะแยกแบบไหนเดี๋ยวตามดูนะครับและทำให้เป็นเลขเก้าให้หมดครับ หมายถึงว่าแยกตัวตั้งใหม่และจากนั้นทำให้ตัวตั้งเป็นเลขเก้าให้หมดจากตำแหน่งในข้อที่หนึ่งจนถึงหลักหน่วยตำแหน่งในข้อที่หนึ่งคือตำแหน่งที่ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบโอเคไหมเจอตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบตำแหน่งไหนปุ๊บทำจากตำแหน่งนั้นให้กลายเป็นเก้าให้หมดทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ข้อสามครับคือลบมาดูนะครับทำไมถึงลบได้เลยนะฮะเพราะเนื่องมาจากว่าตำแหน่งที่เราบอกว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบตอนนี้เราทำให้เป็นเลขเก้าให้หมดแล้วและแน่นอนครับการลบเลขนะครับเก้าคือเลขโดดที่มากที่สุดลบอะไรก็สามารถลบได้และคราวนี้ก็จะไม่มีผิดเลยโอเคไหมฮะเก้าคือเลขโดดที่มากที่สุดนะครับเลขโดดหลักเดียวที่มากที่สุดที่ลบได้ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าก็ลบด้วยได้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นเราทำให้เป็นเก้าให้หมดตั้งแต่ตัวตั้งที่น้อยกว่าตัวลบแล้วนะครับและจากนั้นก็ลบสุดท้ายครับ รวมผลลบกับตัวตั้งที่แยกออกไป ข้อสองเราแยกตัวตั้งออกมาใหม่ฮะจากนั้นเราก็รวมกลับไปใหม่แค่นี้เองครับหลักการง่ายๆลองมาดูกันครับ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ลบ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก มาดูทีละหลักดีกว่าหลักพันครับห้ากับสี่ครับอันนี้ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบไหมไม่นะไม่ไปถัดต่อไปครับต่อไปครับหลักร้อยครับสามกับหนึ่งอันไหนน้อยกว่ากันครับหนึ่งน้อยกว่ามันเป็นตัวลบนี่ก็ไม่เกี่ยวต่อไปครับหลักสิบครับเจ็ดกับแปด เจ็ดน้อยกว่าแปดถูกไหมเอาละหลักนี้แหละครับที่เป็นหลักที่เราต้องเคลียร์ให้กลายเป็นเก้าให้หมดนะครับทำอย่างไรมาดูครับ พี่บ๊อบบอกว่า ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นตัวตัวตั้งนะครับตัวตั้ง จากตำแหน่งเลขเจ็ดที่บอกว่าน้อยกว่าตัวลบนะครับดังนั้นนี่คือหลักสิบนะครับเราก็ทำให้หลักสิบกลายเป็นศูนย์ซะก่อนครับจากนั้นแยกออกมาครับ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ก็แยกออกมาเป็น ห้าพันสามร้อย บวกด้วย เจ็ดสิบแปด ทำไมถึงต้องแยกเพราะว่าตัวนี้แหละครับตัวที่มีปัญหาต้องไปยืมตัวหน้าถูกไหมครับพี่บ๊อบแยกออกไปก่อนเลย จากนี้ครับเลขเป็นศูนย์ศูนย์พี่บ๊อบบอกว่าต้องทำเป็นเลขเก้าถูกไหมครับเอ๊ะมันเป็นศูนย์ศูนย์ทำยังไงดีก็ทำให้เป็นเลขเก้าอย่างนี้ครับ ห้าพันสามร้อย ก็แยกเป็น ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บวกหนึ่งอันนี้ ห้าพันสามร้อย เรียบร้อยถูกไหมฮะ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บวกหนึ่งก็ ห้าพันสามร้อย อย่าลืมครับเราบวกเจ็ดสิบแปดอยู่ด้วยครับ โอเคนะครับตรงนี้ไงเป็นเลขเก้าเรียบร้อยยังเห็นไหมครับว่าจากหลักที่มีปัญหาทำให้เป็นเลขเก้าเรียบร้อยแล้วจากนั้นไปนะครับเราก็เอาตัวนี้ครับไปเป็นตัวตั้งแทนครับด้านหลังได้อะไรครับ
Okay.
ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บวกด้วยหนึ่งบวกเจ็ดสิบแปดได้เจ็ดสิบเก้าค้างไว้ก่อนครับตัวที่เอาไปลบคือตัวนี้ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ลองมาดูนะครับเอา สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก มาลบครับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก มาลบคราวนี้ลบได้หรือยังเก้าลบหกได้ไหมครับได้เก้าลบแปดก็ได้สองลบหนึ่งก็ได้ห้าลบสี่ก็ได้เห็นไหมครับว่าไม่มีการยืมเด็ดขาด ไม่มีการไปยืมตัวหน้าทดแล้วทดอีกยืมหักลบไปโอ้โหวุ่นวายครับเอาแบบนี้ที่ลบกันง่ายๆและเทคนิคนี้ก็ใช้ได้ตลอดไปเลยนะครับอย่าลืมนะครับเรามีเจ็ดสิบเก้าบวกห้อยอยู่ท้ายนะครับเอาตรงนี้ลบกันก่อนครับออกมาคำตอบเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ครับเก้าลบหกเหลือสามถูกไหมครับเก้าลบแปดเหลือหนึ่ง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งแล้วก็ห้าลบสี่ก็เหลือหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม แล้วค่อยเอามาบวกด้วยเจ็ดสิบเก้าครับเวลาบวกบวกง่ายถูกไหมครับเอาเจ็ดสิบเก้าลงมาบวกด้วยเพราะว่าตัวนี้คือผลลบออกมาถูกไหมครับเอาผลลบมาบวกกับตัวที่เราหักออกไปนั่นเองครับออกมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จบเรียบร้อย เห็นไหมครับว่าการลบจะไม่มีการยืมอีกต่อไปถ้าเราทำให้ตัวตั้งทุกหลักมันมากกว่าตัวลบก็จะไม่มีการยืมอีกต่อไปย้อนกลับมาดูนะครับเทคนิคนี้นะครับต้องทดสอบทีละหลักครับเริ่มจากหลักที่มากที่สุดก่อนนะครับหลักพัน ห้ากับสี่ ห้า มากกว่าโอเคผ่านนะครับหลักร้อยครับสามกับหนึ่ง สามมากกว่าผ่านครับหลักสิบครับเจ็ดกับแปด เจ็ดน้อยกว่าแปดพอเจ็ดน้อยกว่าแปดปุ๊บทำไงครับเอาหลักสิบแยกออกไปเลยครับแล้วจากนั้นทำให้ตัวนี้กลายเป็นเก้าสิบเก้าโดยการที่ทำเป็นจำนวนหลักร้อยให้เต็มๆแล้วก็แยกออกไปอีกหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะแยกออกไปอีกหนึ่งก็จะเป็น ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า แบบนี้เป็นต้นมาดูตัวอย่างต่อไปครับจะได้ไม่สับสนนะฮะ ตัวอย่างต่อไป สองหมื่ หนึ่งพันหกสิบเก้า ครับลบด้วย หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ทดสอบหลักแรกเลยครับหลักที่มากที่สุดคือหลักหลักหมื่นครับหลักหมื่นสองกับหนึ่ง สองมากกว่าหนึ่งไหมมากกว่าเอาผ่านต่อไปครับหลักพันครับหนึ่งกับเก้าอันไหนมากกว่ากันครับหนึ่งหรือเก้า เก้ามากกว่าถูกไหมถ้าเก้ามากกว่าแสดงว่าตำแหน่งนี้มีปัญหาไม่ผ่านครับเพราะฉะนั้นทำให้ตำแหน่งนี้กลายเป็นศูนย์ให้หมดก่อนครับมาดู สองหมื่นหนึ่งพันหกสิบเก้า ครับออกมาเป็น สองหมื่น ครับเห็นไหมจากตำแหน่งนี้ทำเป็นศูนย์ให้หมดก่อนนะและเดี๋ยวจะทำเป็นเก้าอีกทีหนึ่งทำเป็นศูนย์ให้หมดครับบวกด้วย หนึ่งพันหกสิบเก้า สองหมื่น บวกด้วย หนึ่งพันหกสิบเก้า ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันหกสิบเก้า ถูกไหมครับจากนั้นครับแยกตัวนี้จากหลักพันกลายเป็นเก้าให้หมดครับเพราะว่าเนื่องจากว่าหลักพันมีปัญหาทำหลักพันให้เป็นเก้าให้หมดก็บวกด้วยหนึ่งครับแยกออกไปครับก็เหลือเท่าไหร่ครับถ้าบวกหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกหนึ่งครับ โอเคไหมเห็นไหมพอบวกหนึ่งปุ๊บแยกไปอันนี้ง่ายแล้วถูกไหมครับ จากนั้นอย่าลืมครับบวกด้วย หนึ่งพันหกสิบเก้า เหมือนเดิมและเอาหนึ่งไปบวกกับ หนึ่งพันหกสิบเก้า ครับ ออกมาเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบ ครับรอไว้ก่อนครับตัวนี้ไอเนี้ยเอาไปลบได้สบายๆแล้วถูกไหมครับลบได้สบายๆลบด้วยอะไรครับนี่เลยเอาตัวลบมาลบตรงนี้ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ถามนิดนึงครับน้องๆถามเลยมีตัวไหนที่ลบยากบ้าง ไม่มีถูกไหมมันลบง่ายทุกตัวเลยเนี่ยเพราะว่าเลขเก้าสามารถลบได้ทุกตัวโดยไม่ต้องยืมถูกไหมครับโอเคนะครับจากนั้นครับหาคำตอบเลยครับคำตอบที่ได้ออกมาคือตัวนี้ครับ เก้าลบสี่เหลือห้า เก้าลบเจ็ดเหลือสอง เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง สิบเก้ากับสิบเก้าเท่ากันก็ออกมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ ลบได้ง่ายแล้วคราวนี้จากนั้นเอา หนึ่งพันเจ็ดสิบ ลงมาบวกด้วยครับอย่าลืมเพราะว่าเราแยกออกไปใช่ไหมครับเอาตัวที่เราแยกออกบวกกลับเข้ามาเหมือนเดิมและคำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตันแดนเสร็จเรียบร้อยครับและคราวนี้นะครับการลบก็ไม่ต้องมีการทดไม่ต้องมีการยืมอีกต่อไปเพราะว่าแยกกันเรียบร้อยแล้วก็รวมกลับเข้าไปที่เดิมคราวนี้ก็จะไม่ผิดพลาดแล้วนะครับมาดูตัวอย่างต่อไปครับ หลักหมื่นกันบ้างครับเอาแบบเยอะๆเวลาลบแล้วอาจจะผิดพลาดได้ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ลบด้วย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบห้า ตัวเลขแบบนี้นะครับก็ทดสอบทีละหลักเหมือนเดิมครับทดสอบเริ่มจากหลักหมื่นกันก่อนครับสามกับสอง สามกับสอง มากกว่าไหมตัวตั้งมากกว่านะมากกว่าผ่านครับต่อไปครับสามกับเก้าครับหลักพันครับสามกับเก้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวตัวลบน้อยกว่าเมื่อไหร่ปุ๊บเคลียร์ให้เป็นศูนย์ทันทีครับดังนั้นครับ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ครับเคลียร์ตัวตั้งที่น้อยกว่าตัวลบหลักไหนหลักพันเพราะฉะนั้นให้กลายเป็นหลักพันเป็นศูนย์ไปก่อนครับ สามหมื่น ล้วนๆครับเพราะทำให้หลักพันจากหลักพันเป็นศูนย์ถูกไหม บวกด้วยเท่าไหร่ครับหลักพันก็แยกออกไปครับ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด แยกออกไปครับ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นครับเมื่อหลักพัน เป็นศูนย์เรียบร้อยทำจากหลักพันให้เป็นเก้าต่อไปครับแยกออกไปอีกหนึ่งครับเหลือเท่าไหร่ครับก็ต้องเหลือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วบวกหนึ่ง โอเคไหมเห็นไหมแต่จากนี้ไปหลักพันเป็นเก้าหมดเรียบร้อยนะครับแล้วก็บวกด้วย สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ตัวที่เราแยกออกไปตั้งแต่แรกจากนั้นเอาหนึ่งไปรวมครับเอาหนึ่งไปรวมได้เป็น สามพันเเจ็ดร้อยหกสิบสอง ตัวหน้าคราวนี้สบายแล้วครับลบง่ายแล้วดึงตัวลบมาลบเลยครับลบมาปึ้งออกมาเป็นเก้าลบห้าก็ได้เก้าลบหนึ่งก็ได้เก้าลบแปดก็ได้ยี่สิบเก้าลบยี่สิบเก้าก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีทดไม่มีพลาดเด็ดขาดนะครับออกมาคำตอบเลยออกมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ตรงนี้ครับจากนั้นครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ไปบวกกับอะไรครับไปบวกกับ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ดึงลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับและคำตอบออกมาเป็น สามพันเก้าร้อยสี่สิบหก เป็นไงครับเรียบร้อยด้านล่างคือการบวกอย่างเดียวนะครับบวกยังไงครับก็ง่ายๆนะครับก็เอาหลักหน่วยบวกหลักหน่วยธรรมดาธรรมดาเลยครับสี่บวกสองได้ได้หกครับแปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่ใส่สี่แล้วทดหนึ่งนะครับหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดทดอีกหนึ่งเป็นเป็นเก้า สามพันก็ดึงลงมา สามพันเก้าร้อยสี่สิบหกแต่แตนเรียบร้อยคราวนี้น้องๆครับลบไม่มีพลาดอย่างแน่นอนทวนนิดนึงนะฮะทวนนิดนึง หลักไหนที่ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบทำให้กลายเป็นศูนย์ให้หมดจากหลักนั้นไปก่อนโดยแยกทั้งหมดออกไปนะครับจากนั้นทำให้หลักที่มันเป็นศูนย์ให้หมดกลายเป็นเก้าให้หมดซะ และคราวนี้เวลาลบก็ไม่มีปัญหาโอเคนะครับอ่ะคราวนี้มาดูตัวอย่างสุดท้ายกันบ้างครับเป็นแสนบ้างคราวนี้เป็นแสนในเวลาลบเลขนะครับดูนะฮะถ้าลบกันธรรมดาธรรมดา หนึ่งกับสี่มีปัญหาไหม มีปัญหาศูนย์กับสามมีปัญหาไหมมีปัญหาสองกับสองถูกยืมไปแล้วไอ้ตัวนี้ก็ต้องยืมตัวนะมีปัญหาหนึ่งกับเก้าก็มีปัญหา สามกับหนึ่งถึงจะไม่มีปัญหาโอ้โหปัญหาเจอทุก step ครับดังนั้นเวลาเรายืมนะครับเราต้องยืมตั้งแต่ตัวหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันยืมทุกหลักอย่างนี้ตายพอดีอ้าวมาดูเทคนิคครับแยกครับก่อนอื่นต้องตรวจสอบก่อนครับว่าหลักไหนที่เริ่มมีปัญหาตั้งแต่หลักแรกนะครับเริ่มจากหลักแสนก่อนครับ หลักแสนน้อยกว่าไหมไม่ไม่ก็ข้ามครับต่อไปครับหลักหมื่นครับน้อยกว่าไหมก็ไม่ครับข้ามครับ หลักพันครับหนึ่งกับเก้าน้อยกว่าเห็นเห็นนะฮะอ่ะคราวนี้ครับหลักที่มีปัญหาคือหลักพันนะครับมาดูครับทำให้หลักพันกลายเป็นศูนย์ให้หมดครับแยกตั้งแต่หลักพันออกไปครับเพราะฉะนั้นก็เหลืออะไรครับ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเอ็ด หรือว่าสองร้อยหนึ่งเนี่ยเหลือเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น ครับเห็นไหมหลักพันเป็นศูนย์ให้หมดแล้วนะครับจากนั้นเอาหลักพันแยกออกไปต่างหากครับ หนึ่งพันสองร้อยเอ็ด หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง นั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้ตั้งแต่หลักพันกลายเป็นเลขเก้าให้หมดครับเพราะฉะนั้นลบออกไปหนึ่งครับตรงนี้ก็ลดเหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วบวกด้วยหนึ่งถูกไหมฮะอันนี้คือตัวเดิมจากนั้นก็บวกด้วย หนึ่งพันสองร้อยเอ็ด นะครับมาดูต่อเลยนะครับ ออกมาครับเอาหนึ่งไปรวมกับด้านหลังครับกลับกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยสอง นะครับด้านหน้ายังคงเดิมเอาตัวลบมาลบเลยครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสี่ นะครับลบคราวนี้ง่ายไม่ต้องยืมสักหลักเลยมาดูครับลบออกมาได้คำตอบมาเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดร้ หกสิบห้า เก้าลบสี่เหลือห้า เก้าลบสามเหลือหก เก้าลบสองเหลือเจ็ด เก้าลบเก้าเป็นศูนย์ สองลบหนึ่งเป็นหนึ่ง เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวแล้วคราวนี้ก็เอา หนึ่งพันสองร้อยสอง มาบวกครับคำตอบออกมาเป็นคราวนี้เลขบวกง่ายแล้วถูกไหมครับหลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลักสิบบวกหลักสิบหลักร้อยบวกหลักร้อยหลักพันบวกหลักพันออกมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่แหละครับเทคนิคการคิดเลขเร็วแบบง่ายๆนะครับคราวนี้มาดูที่มากันบ้างครับ ที่มานะครับการลบด้วยเลขเก้า ที่จะทำให้ไม่พลาดคือเลขเก้านะครับ มันคือเลขที่มากที่สุดและไม่ต้องไปยืมตัวด้านหน้าด้วยดังนั้นก็เลยทำให้ทุกตัวที่มีปัญหากลายเป็นเลขเก้าให้หมดครับ
Okay.
พยายามทำให้ตัวตั้งเป็นเลขเก้านั่นเองนะครับนี่คือที่มาครับและวิธีการของเราก็คือทวนนะครับวิธีการ หนึ่ง ตัวตั้งที่มีปัญหาหลักไหนทำหลักนั้นให้กลายเป็นศูนย์ให้หมดโดยแยกหลักนั้นออกไปเลยนะครับสองครับเมื่อเป็นศูนย์ให้หมดก็ทำเป็นเก้าให้หมดโดยการแยกหนึ่งออกไปครับและทำให้เลขนั้นเป็นเลขเก้าให้หมดจากหลักที่มีปัญหาสามครับลบตัวลบธรรมดาครับและสี่คือบวกกับกับตัวที่แยกออกไปบวกกลับเข้ามาครับก็จะได้เป็นคำตอบทั้งหมดเรียบร้อยและนี่แหละครับคือเทคนิคการคิดเลขเร็วที่จะทำให้น้องคิดแบบไม่มีพลาดจากนี้ไปและทำให้การคิดเลขนั้นเป็นเรื่องง่ายจริงๆนะครับเอาไปใช้ดูนะครับรับรองว่าเด็ดสระตีแน่นอน <laughs> เอาเอาละวันนี้ทิ้งไว้แค่นี้นะครับสัปดาห์หน้าบอกไว้ก่อนเลยนะครับจะเจอเลขการคูณเลข เก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับตัวที่เคยมีปัญหา น้องอาจจะไม่รู้นะครับว่าจะมีตัวที่มีปัญหาอะไรยังไงบ้างและเทคนิคจะเป็นอย่างไรสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณมอวิต้าจากเนเจอร์กิฟต์